จริงๆเราเริ่มแต่ตีโจทย์แค่คำว่าภูมิพิมานเองเนี่ยเราก็อยากจะตีโจทย์ว่าดินแดนแห่งภูมิคุ้มกัน เราก็ลองมานั่งนึกดูซิว่าถ้าเรามองถึงเรื่องสถาปัตยกรรมเนี่ย มัน represent เรื่องนี้ยังไงได้บ้างในหลากหลายมิติ เวลาเขาพูดถึงความเป็นไทยนะฮะในมิติของสุขภาพเนี่ย เขาเห็นอะไรเรื่องของ wellness ของไทยจริงๆเราถือว่าเป็นประเทศที่ล้ำหน้ามากๆนั้นภาพเวลาที่เราเห็นเรื่องของ wellness เนี่ยก็จะเห็นความอ่อนช้อยทั้งหลายนะแต่มันกลับมาที่สถาปัตยกรรมยังไงนะ ถ้ากลับไปดูสถาปัตยกรรมไทยครับโดยเฉพาะทรงจอมแหอะไรเงี้ยครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเจดีย์หรือสถาปัตยกรรมไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆอยากจะสื่อสารมาถึงความอ่อนช้อยแต่เทคนิคแต่ก่อนเนี่ยทำไม่ได้นะครับสถาปัตยกรรมเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคการย่อมุมเพื่อทำให้เราเห็นสถาปัตยกรรมที่มันเป็นมุมฉากทั้งหลายเนี่ยกลับมามีความอ่อนช้อนได้นะครับในขณะเดียวกันเราก็มีโจทย์ว่า ฟังก์ชันทั้งหลายแหละที่อยู่ใน ตัว pavilion เหล่านี้ก็จะมีความหลากหลายในแง่ฟังก์ชันด้วยอย่างเช่นตัว theater นะครับเรามีพื้นที่ exhibition เรามีพื้นที่ retail นะครับเรามีพื้นที่ service เราคิดว่า ถ้าไอ้ความอ่อนช้อยเนี่ยมันสามารถจะ adapt เข้ากับพื้นที่ต่างๆนั่นน่าจะเป็นสถาปัตยกรรมที่ทั้งตอบโจทย์และแสดงออกซึ่งความเป็นไทยได้นะครับ หลายๆคนเคยเห็นอาคารทรงไทยแต่ก่อนเนี่ยฮะก็จะมีข้อดีข้อหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะนำมาใช้ได้นะครับก็คือความสมดุลกันระหว่างซ้ายขวาเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นในสถาปัตยกรรมไทยค่อนข้างบ่อยทีนี้เราก็อยากจะมีอาคารที่สมดุลอย่างนั้นเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าในไซส์เนี่ยมีความแคบและยาวความแคบขนาดไหนถ้าเราต้องทำอาคารที่มันสมดุลกันเนี่ยเราคำนวณแล้วว่าเราต้องใช้พื้นที่อย่างน้อย2เท่าเพื่อจะเห็นอาคารที่มีรูปทรงที่สื่อสารความเป็นไทยได้นะงั้นเราก็ใช้ลักษณะสร้างอาคารแค่ครึ่งเดียวเราใช้กระจกสะท้อนนะครับทำให้เราเห็นอาคารเนี่ยให้ครบส่วนทั้งหมดอันนี้เป็นเทคนิคสถาปัตยกรรมไทยที่เราคิดว่าน่าจะเป็นเทคนิคที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทยที่ครบถ้วนนะครับ
การออกแบบในงาน เอ็กซ์โปที่โอซาก้าปีคศ 2025 เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผู้ออกแบบในแต่ละประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะสื่อถึงตัวตนถึงอัตลักษณ์ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันผู้ออกแบบก็พยายามที่จะสื่อแต่การสื่อตรงนี้เราอาจจะไม่ได้สื่อด้วยความนำเอาตัวสถาปัตยกรรมไทยที่จะเป็นเรื่องของไทยประเพณีเรื่องของวัดวาอารามหรือศาลาไทยอะไรมาแต่เพียงแต่ว่าเราสื่อถึงความรู้สึกของ เส้นสายก็จะเห็นว่าผู้ออกแบบเนี่ยได้พิจารณาในเรื่องของความเป็นไทย ในรายละเอียดต่างๆ
ผมเองก็ตื่นเต้นนะครับที่ประเทศไทยเราจะได้ไปสร้าง pavilion ระดับ international ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ซึ่งตอนที่เขาออกแบบผมก็คอยติดตามข่าวคอยติดตามเรื่องราวของการออกแบบอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วแต่พอออกมาเป็น final แล้วในแง่ของดึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยเนี่ยออกมาชัดเจน ปัญหาของ site เราเนี่ยมันน่าแคบและลึกมากเขาก็แก้ปัญหาโดยการตัดอาคารมาเพียงครึ่งเดียวแล้วก็ใช้ concept ของเรื่องเงาสะท้อนในกระจกนะทำให้อาคารหลังนี้ดูเหมือนเป็นอาคารเต็มๆซึ่งอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากนะครับผมเชื่อว่าถ้ามีคนมาเยี่ยมชมงานคราวนี้แล้วก็เดินผ่านมาที่ pavilion เราเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องหยุดดูนะมันมีความเป็นอะไรที่มันแปลกตานะฮะแล้วเชื้อเชิญให้เราคนเข้าไป
ต้องเรียนก่อนว่าไทยนั้น เราเข้าใจผิดคิดว่าต้องหยิบยืมคือภาษาทางด้านจอกฟ้าใบลากาหางหงถึงจะบอกว่าความเป็นไทย แต่ดร.ก๊อฟนั้นไปหยิบภาษาของเส้นออกมา ยกออกมาว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นที่สำคัญสุด ก็เรียกว่าเป็นเส้นครูในการออกแบบงานสถาปัตย์มันจะทำให้หลายๆเรื่องเนี่ยมันเกิดความเป็นเลิศ แต่ผู้ออกแบบนั้นไปไกลกว่าที่เราจะจินตนาการรูปทรง ถ้าทำเป็นเต็มทรงนั้น มันดูคงเชยไป มันดูไม่น่าสนใจ แต่การแก้ปัญหาก็คือการลดตัดทอนบางสิ่งบางอย่าง แต่ทำให้สวยทำให้เป็นรูปแบบใหม่ เขาก็คือใช้จั่วเนี่ยโค้งหวานลงไป เพื่อเพิ่มให้ดูแล้วมันเหมือนว่าสุขภาพของเราน่ะรักษายังไงให้มันดูมีความสุขมันดูสบายมันดูอะไรประมาณนี้มันทำให้อาคารเนี่ยมันเห็นแมสหลังคาเนี่ยมันจะดูลอยเป็นเหมือนวิมานนั่นเองนะครับ